ที่ผมปลูกครั้งแรกๆไม่สวยไม่กล้าใส่ค้างเลยพอฉีดมาสองรอบแตกแขนงเยอะใส่ค้างสวยใบใหญ่ใบใหญ่
ตอนแรกปลูกไม่กล้าใส่ค้างเพราะว่ามันเพลี้ยมันลงเหรอฮะ
ครับ เพลี้ยมันลงครับยอดมันกูดหงิกหมดเลยใบหงิก
ใบหงิกหมดเลย
ครับผม ตั้งแต่ปลูกบักถั่วมาบ่เคยดกจังซี่จักเทื่อครับผม มาแต่ใส่แมกม่าลาวานี่ดกอีหลี ผมเอามาทดลองมึงซื่อๆสุดหน่อย หันสั่งมากัน ย่านมันบ่นี่ครับย่านมันบ่ดี แม่นคือเขาโฆษณาอีหลีผมเบิ่งใน YouTube
อ๋อตอนแรกที่สั่งมาก็
ครับ
เหมือนกับว่ายังไม่มั่นใจเท่าไหร่
เอามาลองไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับเพราะกลัวมันไม่
อ๋อ
เห็นผลอย่างนี้ครับ
ครับ
เพราะผมใช้มาหลายยี่ห้อแล้วครับ
อ๋อเหมือนกับว่าลองใช้มาหลายตัวแล้ว
ใช่ครับ ทดลองครับไม่ค่อยได้ผลครับ
อ๋อไม่ค่อยได้ผล หลังจากใช้แมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาก็ไม่คิดว่ามันจะติดดกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมอันนี้ดกจริงๆครับ ดกข้างบนก็ดกลูกเล็กฝักเล็กเยอะ